สวัสดีครับพบกับรถมือสองของ Master นะครับวันนี้ครับผมจะพารีวิวคันนี้ครับเป็นรถตู้ VIP อีกหนึ่งคันที่เข้ามานะครับสำหรับ Hyundai Grand Starex นะครับ 2.5 VIP นะครับตัวนี้จะเป็นโฉมปี 2019 นะครับ นะฮะเดี๋ยวผมจะพาดูรอบๆคันนะครับเลขไมล์อยู่เพียงช่วง 50,000 กว่าๆเท่านั้นเองนะครับ ราคานะครับก็อยู่ที่ 1,695,000 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีรับประกันให้ 1 ปีนะครับหรือ 25,000 กิโลเมตรนะครับก็เดี๋ยวผมจะพาดูรอบๆนะครับว่าคันนี้ก็บอกเลยว่าเป็นรถที่สวยเข้ามาอีกหนึ่งคันเลยนะครับเดี๋ยวลองไปดูกันเลยนะครับ ก็เริ่มดูจากด้านหน้านะครับสำหรับ ตัวกระจังหน้าใหม่นะครับด้านหน้าก็จะมีกล้องด้านหน้านะครับตัวนี้ก็จะมีกล้อง 360 รอบคันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านในอีกทีหนึ่งนะครับตัวไฟหน้านะครับก็เป็น LED projector นะครับ นะแล้วก็พร้อมไฟ daytime ด้วยนะครับจะมีไฟ daytime ด้านล่าง นะครับ บอกเลยว่าตัวนี้ใหม่มากนะครับ ยางก็จะเป็นกูสเยียนะครับปี 2021 นะครับ ดูเดี๋ยวผมพาดูรอบๆกันนะครับริ้วรอยนะครับไม่มีนะฮะสวยนะฮะคันนี้ เป็นรถ VIP อีกคันหนึ่งนะครับสำหรับลูกค้าที่หารุ่นนี้อยู่นะฮะ สำหรับเป็น 7 ที่นั่งนะครับHyundai Grand Starex VIP ตัวนี้ก็เป็นที่นิยมอีกหนึ่งรุ่นนะครับของสำหรับเครื่องยนต์ 2,500 นะครับดีเซลนะครับ นะเดี๋ยวดูรอบๆกันก่อนนะครับ นะ สวยนะฮะคันนี้ ผมบอกเลยว่าสภาพเดิมๆมากนะครับเดี๋ยวผมลองไปดูด้านฝาท้ายกันนิดนึงครับผม ครับมาดูด้านท้ายนะครับสำหรับ ตัว Hyundai Grand Starex VIP นะครับ นะ ตัวเบาะนะครับภายในจะเป็นสีเบจนะครับเดี๋ยวดูตรง ด้านหลังนิดนึงครับดูพวกรอยตะเข็บนะครับกัน นี่ฮะก็จะเป็นตะเข็บเดิมๆทั้งหมดเลยฮะ ตัวหัวน็อตนะฮะก็จะไม่มีรอยถอดนะครับไม่มีรอยซ่อมนะครับ นี่ฮะเดิมๆนะฮะ นี่เลยฮะหัวน็อต ตะเข็บด้านข้างครับ เป็นรอยเม็ดอาร์คครบๆเลยนะครับ บอกเลยว่าสวยนะฮะคันนี้ ผ้าเดิมๆหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู ตรงห้องเครื่องนะครับผม มาดูกันห้องเครื่องนะครับสำหรับเครื่องยนต์ 2,500 ดีเซลนะครับเทอร์โบนะครับ ดูความสะอาดของห้องเครื่องก่อนนะครับวันนี้สะอาดเครื่องยนต์ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ใหม่นะครับเราก็จะดูจากตัวคอน้ำนะครับเป็นรหัส A2 นะครับเนี่ยฮะตัวนี้นะ A2 เพราะถ้าเป็นเครื่องยนต์เก่า A1 ก็ ไม่ได้ใช้แล้วนะครับตัวนี้เป็นรหัสใหม่นะครับ A2 แล้ว นะครับ ความสะอาดของห้องเครื่องยนต์นะครับ เดิมหมดจดเลยนะครับรถไม่มีปัญหาไม่มีอะไรนะฮะดูหัวน็อตนะฮะด้านแก้มข้างนะฮะ ครับ ฝากระโปรงหน้านะฮะ นี่นะครับ ฝากระโปรงหน้าเดิมๆเลยนะครับมาดูให้ดู รอยสี mark จากโรงงานก็ยังอยู่นะครับ แบตเตอรี่ตรวจเช็คแล้วนะครับ ใช้งานได้นะครับ ไม่มีปัญหาแน่นอนครับ เรื่องไฟ โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูในห้องโดยสารด้านในครับผม ครับเดี๋ยวจะดูตัวกุญแจนะครับ ก็จะเป็นแบบ กุญแจแบบพับนะครับ สามารถกดเปิดได้นะครับ ตรงนี้นะฮะเปิดได้ แล้วก็จะมีตัว นี่ฮะ เปิด ประตูด้านข้างนะครับ เป็นสวิตช์เปิดกุญแจประตูด้านข้างนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูตัวด้านในครับ เปิดประตูเลย ด้านหน้านะครับ ก็จะมีไฟเตือนนะครับ แผงคอนโซลลายไม้นี่นะครับ หนังด้านข้างก็เป็นบุนะครับ ด้านหน้านี่ ก็จะเป็นในเรื่องของ driver นะครับ คนขับนะครับ มีอะไรบ้างนะฮะ ไปดูกัน ตัว Cruise Control นะฮะ แล้วก็จะมีเรื่องของ multifunction นะครับ ควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยตรงนี้ได้เลยนะครับ นะฮะเดี๋ยวผมพาดูเลขไมล์นะ เลขไมล์อยู่เพียงแค่ 53,000 เท่านั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวผมดูด้านบน หน้าจอนะครับ ก็จะมี Navigator นะครับพร้อม option ต่างๆนะครับ ก็มีพวก Mirror Mode นะครับ สามารถ เชื่อมต่อกับโทรศัพท์เข้าได้นะครับสำหรับระบบ Navigator นะฮะ นี่ก็มี Navigator Navigator นะครับ ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ จอ Navi นะครับ กล้องนะครับ 360 นะครับ นี่นะฮะ มีกล้องมองถอย แล้วก็ตัวด้านซ้ายตัวนี้นะก็จะเป็นมองมุม รอบคันนะครับ 360 ก็สามารถตั้ง เลือกโหมดได้นะครับ มุมใกล้มุมไกลพวกนี้ได้เลยนะครับ ดูเมนูนะฮะ เมนูทั้งหมดนะครับ แอร์เป็นแอร์อัตโนมัตินะครับ ควบคุมด้านหลังได้นะครับ ก็มีปรับลมแอร์ด้าน area ด้านหลังได้นะครับ ตัวเบาะเป่าครับ ก็มีเป่าลมนะฮะ ความร้อนนะครับ ตัวนี้ได้หมดเลยนะครับ โอเค บอกเลยว่าใหม่มากนะครับ ภายในนะฮะ มีม่านด้านข้างนะครับ โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูตรงด้านหลังครับ ดูในส่วนของด้านหลังนะครับ ประตูก็จะเป็น สไลด์ไฟฟ้านะครับ ตัวนี้นะฮะ เปิดไฟฟ้ามา เบาะด้านหลังก็จะมี 5 ที่นั่งนะครับ ด้านหน้า 2 นะครับ แล้วก็ด้านหลังอีก 3 นะครับ ตัวเบาะก็จะเป็นปรับไฟฟ้านะครับ ปรับเอนนะครับ แล้วก็ ปรับรองเท้านะครับ ด้านพักน่องนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีในเรื่องของหน้าจอขึ้นนะครับ ก็จะมี pop-up จอขึ้นมาตรงนี้นะครับ เครื่องเสียงก็อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วบนก็เป็นแผงควบคุม ความเย็นแล้วก็ลมแอร์ด้านหลังนะครับ นี่ครับผมพาดู สวยพร้อมใช้เลยนะครับคันนี้กับราคา 1,695,000 บาทนะครับรับประกัน 1 ปีนะครับตัวนี้ยอดจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับลูกค้าที่สนใจนะครับ ก็สอบถามมันเข้ามาได้เลยนะครับผม เลยครับตอนนี้ก็ต้องขอ สรุปกันอีกทีครับสำหรับ Hyundai Grand Starex 2.5 VIP นะครับ ปี 2019 นะครับราคาอยู่ที่ 1,695,000 บาทนะครับยอดจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับตัวนี้เป็นรถ VIP ก็สามารถมีดอกเบี้ยพิเศษได้นะครับจัดได้เลยนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับดอกเบี้ยพิเศษ และยังมีเรื่องของการรับประกันให้ 1 ปีหรือ 25,000 กิโลเมตรนะครับ ถ้าสนใจคันนี้นะครับก็ทักเข้ามาถามกันได้เลยนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ โอเคครับขอบพระคุณครับผม